สวยอ่า
นี่อ่ะมี
มีสีเส้นครับ
มีเส้นมีเส้นอะไรบ้างนะ
มีเอ่อสีส้มเส้นเล็กครับแล้วก็สีน้ำเงินเป็นวุ้นเส้นแบนครับสีเหลืองเป็นเส้นบะหมี่ญี่ปุ่นครับ
จ้ะ อืม
แล้วก็สีแดงเป็นเส้นหมี่ครับ
จ้ะ
ทุกเส้นเป็นเส้นเอ่อเราคัดมาทั้งหมดครับ
อือฮึ
และที่สำคัญคือเรามีโรงงานเป็นของตัวเองด้วย
โอ้เลิศ
เหรอ
อาหารได้มาตรฐานอย.ครับ
ส่งออกด้วย
ส่งออกด้วย
กี่ประเทศนะคะ
สิบเจ็ด ประเทศครับตอนนี้
สิบเจ็ดประเทศนี่พี่เอาบะหมี่มาเฟียพี่ไปกับน้องเร็วสิบเจ็ดประเทศ
อืม ตอนนี้ปวดหัวอยู่คิดอะไรไม่ออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดิวเอง
โอ้ขอบคุณครับ
ดีไหม
ดีครับดีครับดีครับ
สิบเจ็ดประเทศเลยนะบะหมี่มาเฟียไปด้วย
ดีครับโอ้โอ้
โอ้ ซดอย่างเงี้ยหิวเหรอ
แบบไม่ได้กินข้าวเย็น
อ๋อ
พ่อพ่อกินเส้นอะไรคะ
เล็ก
เส้นเล็ก
ฮาลาลตอนนี้อยู่ขั้นตอนการขอฮาลาลอยู่ครับ
อร่อยเนาะ
ค่ะ
น่าจะประมาณสักอีกสักเดือนสองเดือนครับ
จะได้ไหมพี่อย่างนี้
ตอนนี้ process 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 มันมันได้หมดทุกอย่างแล้วทั้ง
อีกสักเดือนสอง
พี่เป็นคนกินเผ็ดนะแต่นี้ก็โอเคเลยนะ
product
ถือว่าเผ็ด
เป็นรสใช่ครับ
ถือว่าเผ็ด
มันเผ็ดจากอะไรคะ
พริกกันสิ
อ่า เครื่องเทศครับ
ไม่ก็ถาม
มีทั้งเครื่องเทศ
ก็อย่างเงี้ย
<laughs> มีทั้งเครื่องเทศด้วยครับ แล้วก็สูตรลับของเราด้วยครับ
พี่มีวุ้นเส้นที่พี่ชอบ
อ่าวุ้นเส้นอันนี้แบบที่พี่ชอบเลยครับ อ่ะเสิร์ฟเลยลูก
อุ้ยวุ้นเส้นมา
อ่ะวุ้นเส้นที่พี่ชอบ
นี
แล้ว
นี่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 อันนี้พี่ลองดูเส้นอันนี้อันนี้วุ้นเส้นปะ
่ อันนี้เส้นอะไรเส้น
อ่าเส้นเล็กครับ
เส้นเล็กอ่ะไม่ใช่อ่ะ
เล็กอ้าววุ้นเส้นไปไหน
ไม่เป็นไรวุ้นเส้นเอาวุ้นเส้นกำลังมา
อ้าววุ้นเส้นมาแล้วครับวุ้นเส้น ลบนายลบนายลบนายอ่ะ
มี
หืม
อ่าวุ้นเส้น
คุณโอน
อ่าเสิร์ฟวุ้นเส้นหน่อย
โอนไปโซยอยู่ข้างหลัง
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
เสิร์ฟวุ้นเส้นหน่อย
ซอยอยู่ตรงมุมนี้
อ่ะพี่ลองเส้น
อันนี้วุ้นเส้นครับ
ลองเส้นวุ้นเส้นแบบ
น้ำเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
วุ้นเส้นเหมือนวุ้นเส้นเกาหลีอ่ะ
หา
เฮ้ยระวังร้อน
ข้างหลังเสิร์ฟข้างหลัง โอ้โห
พี่เป๊กร้อน
ชินชินกินบะหมี่
อื
โอ้
มอันนี้วุ้นเส้นครับ
โห ซดอย่างนี้เลยอ่ะ
วุ้นเส้นปกติทั่วไปอ่ะมันจะเป็นวุ้นเส้นเม็ดเล็กๆใช่ไหมครับ เส้นเล็กๆแล้วมันจะเปื่อยง่าย ยุ่ยง่ายแตกง่าย แต่ของเราเป็นวุ้นเส้นพิเศษครับ ที่เราคัดเอง
แป้งเยอะ
แป้งเยอะพิเศษครับ เอาไม่ใช่ อันอันนี้มันจะเป็นความหนึบหนึบว่าแบบมันหนึบมากกว่าปกติครับ
ต้องเดินห่างหน่อยใส่เสื้อขาว พี่อย่าเดินเข้ามาเพราะ
เรือทอง
เดือดทองครับ
ที่กลัวพี่ทำเส้นหล่นแล้วกระเด็นใส่เสื้อขาว ซดอย่างนี้เลยเหรอนี่คือหิวมากใช่ไหม
อื ม
มันอร่อยนะ
ตอมใจเหรอไม่ได้กินข้าว
โอ้โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตอมใจเหรอไม่ได้กินข้าว
ตอมใจ
เออใจเย็นอย่าเพิ่งสิมันเพิ่งเริ่มมี อย่าเพิ่งไปถามอะไรเขาให้พ่อกินข้าวก่อน
<laughs>
หิวจัดหิวโซหิวโซมาเลยค่ะ
เนี่ยวุ้นเส้นอร่อย
วุ้นเส้นเออทุกคนวุ้นเส้นอร่อยแล้ววุ้นเส้นมันก็เป็นเส้นแบนๆไม่ได้เหมือน
รู้ได้ไงว่ากินยังเนี่ย
อะไร ก็เมื่อวานไง
ย่า อ๋อ
เมื่อวานน้องเชก็มาแล้วรอบนึงนี่มาอีกรอับ
คร บ
เขาติดใจเขามาอีกรอบนึง
ติดใจ ก็อยากมาเจอพี่
<laughs>
แล้วก็วันนี้มาเป็นฟู้ดซัพพอร์ตหนึ่ง ร้อยชาม
ฟู้ดซัพพอร์ตด้วยใช่ครับ
ให้กับ
ลูกค้าทั้งหมด
แขกลูกค้าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดใช่ครับ
ค่ะ
อยากให้คุณลูกค้ากินเลยเพราะเดี๋ยวจะไม่ร้อนน่ะ
เอางี้ดีกว่าวันนี้ราคาพิเศษอย่างเงี้ย
ครับผม
ให้โบฟ้าผ่าหน่อยได้อีกห้านาทีเท่านั้นนะ
โปรครับอะ โอ้โหขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะคะราคา
ราคาปกติครับอ่าตะกร้าที่เห็นอยู่อะปกติห้าร้อยได้สิบซอง
ค่ะ
ตอนนี้ลดเหลือแค่สามร้อยห้าสิบบาท
วู
ฟรีส่งไปเล้ย
สิบกล่องอ่ะ
สิบซองครับได้สิบซองนะครับ
สิบซอง
ได้สิบซองนะครับคลาเส้นได้ด้วย
สิบซองแบบนี้คละเส้นนะคะสิบซองสามร้อยห้าสิบ
คลาเส้นได้ด้วย คลาเส้นได้ด้วย
จ้ะ
ขอบคุณครับ
จัดกันเลยทุกคน
สามห้าศูนย์
อืม
โปรดีๆครับ
สามห้าศูนย์โปรฟ้าผ่าของพี่เป๊กจ้ะ
โปรดีๆขอบคุณ
โซฟ้าผ่า
สามห้า
ครับ
มันมีแบบเหมือนกระเทียม หรือเปล่า
กระเทียมเจียว
มีครับมีทุกอย่างเลยครับ
เทียม ถามกระเทียมมีเปล่า
มี มีครับ
มีกระเทียมเจียวใช่ไหมกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว ใช่ครับ
ไม่มีกากหมู
ไม่มีครับ
อืมแล้วพี่เคี้ยวอะไรอยู่อ่ะอืมกระเทียมใช่ไหม
กระเทียมครับกระเทียม
กระเทียม
อืม
ครับกระเทียมต้องบอกก่อนว่าของเราเป็นกระเทียมเจียวสลัดน้ำมันครับมันจะให้เป็น texture แบบกรอบๆตอนสุดท้ายเลยครับ
อุ้ยกินเยอะไปละ
อ่ะกินเดียวไป
อ่า
กูอ้วนกู
พี่ไม่ปรุงเลยใช่ไหมอันนี้ที่พี่กิน
พูดไม่ได้
แต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็จะใส่ พริกป่นอีกนิดนึง
อันเนี้ยเชเชเตรียมไว้ให้ครับสำหรับแบบใครทานเผ็ดเพิ่ม
มีเครื่องปรุง
เหรอ
ทานเปรี้ยวเพิ่ม
ด้วยนะคะสาม
เพราะมีพวง
อะไรเงี้ย
ร้อยห้าสิบ
มา
ใช่มีพวงมาให้ครับมีพวงมาให้
มีพวงมาขอบคุณค่ะ
ร่างเป็นห่วงสุขภาพก็ทาน
อืม ใช่ อ่า ดูแลสุขภาพ
อีอา
ก็ทานวุ้นเส้นเนาะ
อืม
วุ้นเส้นนี่ทำจากอะไรอะคะ
วุ้นเส้นเอ่อถั่วเขียวใช่ใช่
ถั่วเขียว
อืมถั่วเขียวดีต่อสุขภาพ
ครับ
ในย่าถามเหมือนไม่มีสมองเลย
นะจ๊ะ
พ่อพ่อ
<laughs>
ก็ไม่รู้อ่ะ เคยคิดว่ามันต้องว่าถั่วเขียวแต่ไม่มั่นใจกลัวพูดแล้วโง่
ไม่แต่บางบางวุ้นเส้นบางยี่ห้อมันก็แบบว่าแป้งแบบแป้งเยอะนะ
อ่า
เราบางเราบางทีเรากินเราคิดว่ามันจะ
อืม
นั่นไง
อืม
อันนี้รู้สึกว่าเส้นมันหนึบกว่าปกติไหมครับ
หนึบกว่าเยอะ
และที่สำคัญตัวเนี้ยเราคัดมาเพราะว่าเราจะเน้นไม่อืดด้วยนะครับไม่อืดไม่ยุ่ยไม่เปื่อยง่ายด้วย
อืม
อันนี้แหละครับ
เนี่ยดูดิอืดแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่มามามาตอนเนี้ยถือว่าโชคดีนะถ้ามายามดึกเนี่ย
ใจคอไม่ดีแล้ว อ่ะครับ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็ <laughs>
เอออีกแบบหนึ่ง มันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งจ้ะอืม
แต่ดี
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดี อันนี้นะคะเหมาะเหมาะสำหรับคนที่จะไปต่างประเทศ
โอ๊ย
ใช่ใช่ต่างประเทศ
เนาะ
พี่โอ๊ต
ต่ออ้นโซใหญ่เลยอ่ะอ้นโซใหญ่เลยอ่ะ
หลายถ้วยแล้วเนี่ย โอ้ย
ขออนุญาตบอกโปรอีกทีครับ
พ่ออร่อย
ได้เลยค่ะจัดเลยโปรค่ะ
โปรอีกที อ่าโปรครับปกติครับสิบซองเนี้ยห้าร้อยบาทลดเหลือแค่สามร้อยห้าสิบครับฟรีส่งได้ด้วยคะเส้นได้ด้วยครับได้ทั้งหมดสิบซองไปเลย
จ้ะ จ้ะ
โปรสิบซอง
สามร้อยห้าสิบสิบซองจ้ะ
ตกซองละสามสิบห้าค่ะ
กี่แคล
ใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ต้องดูอีกตัวก็เล็กอีกมองก็ไม่เห็นอีกอ่า
กี่แคลกี่แคล เดี๋ยวก่อนนะครับ
หาไม่เจอไป
พลังงานสามร้อยหกสิบครับสามร้อยหกสิบครับ
สามร้อยหกสิบ
สามร้อยหกสิบแคลเหรอ
ใช่
อันนี้หมายถึงวุ้นเส้นเหรอ
แต่ละเส้นไม่เหมือนกันครับมีสามร้อยหกสิบ
เอาอย่างนี้ สั่งไปก่อนแล้วไปอ่านเองว่ากี่แคลเพราะตัวมันเล็กมากเลยทุกคน
ใช่
ข้างในข้างในจะมีตัวเลือกอยู่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อมีตัวเลือกนะ
อ่ามีแบบเส้นเล็กสิบซอง
จ้า
เส้นหมี่สิบซอง บะหมี่วุ้นเส้น หรือว่าเล็กห้าหมี่ห้าเงี้ยเพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ ราคาเท่ากันหมดทุกตะกร้า
อ่า ได้เลยทุกคนจัดเลยนะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณน้องเชนนะจ๊ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว แขกผู้มีเกียรติทานกันได้เลยนะคะ
ทานได้เลยนะครับทานได้เลยครับ
ใช่แขกต้องทานเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเนี่ย
เออ